อ่าอันนี้ชี้อาจารย์ลงเลยครับ พี่เลี้ยงต้องพูดแล้วเดินนำอาจารย์ครับ อ่าถ้าจะยืนรอไปยืนรอข้างล่างหมดเลยตอนนี้ ใกล้ถึงเวลาแล้วครับ คือต้องเข้าใจว่าม้าทรงเราเยอะ ทีนี้จะให้ถูกใจทุกคนเป็นไปไม่ได้ คุณต้องเข้าใจก่อนว่าคุณปฏิบัติตามกฎ So could you please take a seat under the knee over there? Don't move anymore. Take a seat under the knee. Yeah.
มีที่ปิดหัวไหม